ดาราสาวเพิ่งโสดได้ไม่นาน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เพิ่งปิดฉากรักครั้งเก่าไปแบบมีประเด็นขึ้นหน้าสื่ออยู่หลายวัน ล่าสุด นักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทรก็ออกมาเผยหัวใจให้ทราบกันว่า ตอนนี้มีไฮโซหนุ่มมาขายขนมจีบ ยอมรับเข็ดดราม่าเรื่องเลิกรา จนไม่อยากเปิดเรื่องความรัก พูดอะไรก็โดนชาวเน็ตจวกยับ แพรวาเปิดใจกับมารีและลิลลี่ในรายการว่ามาดิ ถึงเรื่องราวความรักแต่ละครั้งที่ผ่านมา บทเรียนความรักที่ใหญ่ที่สุดสำหรับแพรวาคือให้รักตัวเอง อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนจนไม่เป็นตัวเอง โดยแฟนคนแรกเลิกกันเพราะเด็กทั้งคู่ ตอนนั้นแพรวาจู้จี้จุกจิก ฝ่ายชายก็รู้สึกเหมือนมีแม่ ซึ่งก็จบความสัมพันธ์แบบไม่ดี ทะเลาะกันใหญ่โตบนรถ ส่วนแฟนคนที่สองรู้สึกว่าถ้ามีแฟนก็อยากให้มันดีกว่าตอนอยู่คนเดียว ถ้าเขาไม่ได้ support จิตใจและงานของแพรวาขนาดนั้น แล้วอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงแต่งงาน มันบั่นทอนจิตใจกันเกินไป ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน จบกันด้วยดี มาถึงแฟนคนล่าสุด แพรว่า พูดว่าก็ดีแหละ โดยเจ้าตัวไม่อยากพูดแล้ว กลัวโดนชาวเน็ตจวกยับอีก เพราะสิ่งที่แพรวาออกมาแชร์ คืออยากให้ทุกคนเห็นมุมมองความรักของแพรวาบ้าง เพราะคนเห็นอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ได้เห็นเบื้องหลังว่าเป็นยังไง พอไปเล่าก็โดนด่า รู้สึกทำอะไรก็โดนด่า ก็เลยไม่อยากพูดแล้ว ถ้ามีความรักครั้งต่อไปก็คงไม่บอกแล้ว ไม่ต้องให้ชาวเน็ตรู้แล้ว เพราะพอรู้แล้วก็มาด่ากัน เมื่อถูกถามว่าตอนนี้มีคนมาจีบบ้างไหม แพรวาตอบว่ามีเข้ามาแล้วค่อนข้างมีฐานะ อายุประมาณ สามสิบ ปี แถมยังเป็นเพื่อนกับมารีเบรินเนอร์อีกด้วย ตอนแรกไม่มั่นใจว่าเขาเข้ามาจีบหรือเปล่า ก็ถามไปตรงๆว่าอันนี้ชวนเดทหรอ แต่แพรวาก็ปฏิเสธไป จึงยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาลงลึกขนาดนั้น ยังไม่รู้สึกว่าอยากไปกับเขาขนาดนั้น อีกทั้งไม่ว่างจริงๆด้วย ส่วนหัวใจตอนนี้เฉยๆอยู่ พร้อมพูดหยอดผ่านกล้องว่าเข้ามาได้อีกนะคะ ตอนนี้แฮปปี้กับความโสดดี ใครเข้ามาก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ดูจนแน่ใจว่าเขากับแพรวาเข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ อยากได้คนเข้าใจ ไลฟ์สไตล์ตรงกัน เพราะแพรวาชอบปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ถ้าแฟนเข้ากับเพื่อนได้ก็จะดีมาก อยากให้มาปาร์ตี้ด้วยกัน เพราะเพื่อนๆของแพรวาสนุกมาก ตอนอกหักยอมรับว่าไปกินเหล้าทุกวัน จนเพื่อนๆถึงกับขอว่ารีบมีแฟนเถอะ พร้อมเล่าวีรกรรมตอนเมาว่า กินเหล้าไม่เคยร้องไห้ แต่จะมานั่งมีนอยๆกับตัวเองเวลาเมาว่า ทำไมไม่มีใคร ทำไมชีวิตไม่มีเพื่อนเลย แต่ส่วนใหญ่จบที่ชักโครก เคยเมาหนักถึงขั้นนอนพื้นห้องน้ำ